สวัสดีครับ มาดูดวงคนที่เกิดราศีพิจิกนะครับในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2567 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการดูแบบไพ่ยิปซีนะครับ แล้วก็จะอิงตาม วันเกิดของตะวันตกเนาะ ก็จะใช้วิธีการอิงตามตะวันตกก็คือคนที่เกิดราศีพิจิกก็คือ 22 ตุลาคมนะครับจนถึง 21 พฤศจิกายนเนาะ มาดูกันดีกว่าว่าคนที่เกิดราศีพิจิกจะเป็นอย่างไรนะครับ ใบที่ 1 10 ถ้วย ใบที่ 2 The Hermit ใบที่ 3 2 ไม้เท้า ใบที่ 4 The Magician ถ้าเสียงรถมาต้องขออภัยด้วยครับ ไม่รู้ว่าทำไมเวลารถมันผ่านท่อมันถึงดังก็งงเหมือนกันว่าเฮ้ยได้ยินมาข้างในเลยอะ ไม่รู้เขาเป็น อะไรอะ ช่างมันเถอะใบที่ 6 เลยแล้วกัน แต่เสียงมันดังต้องขออภัยนะครับ ไม่ได้แบบปิดห้องไว้นะครับแป๊บนึง โอเคจะได้เห็นไพ่ชัดๆนะครับใบที่ 7 จะเป็นไพ่ Ace of Wands ราชินีถือไม้นะครับ แล้วก็เป็นไพ่7ดาบ7ดาบ ต่อไปใบที่ 10 เป็น King of Cups นะครับสรุปก็ถือว่าดีอยู่นะ 11 เป็น 6 ดาบ 12 เป็นไพ่3คทานะครับดู Oracle นะเบอร์ 62 นะครับไพ่35 ไพ่เลข8นะครับนี่คือเป็นไพ่ของคนที่เกิดราศีพิจิกในเดือนกุมภาพันธ์เนาะและเป็นภาพรวมทั้งหมดนะครับก็อิงตามหน้าไพ่เนาะแล้วก็จะบอกว่าอย่าไป เชื่อทั้งหมดนะครับเป็นดูเป็นแนวทางเนาะดูเป็นแนวทาง อะไรไม่ดีก็อย่าไปจิตตกก็ฟังไป ให้รู้ว่ามันจะประมาณนี้โทนแต่อาจจะไม่ได้เกิดกับทุกคนนะ คนที่อยากดูดวงส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้นะครับที่คำอธิบายข้างล่างเนาะ คนที่เกิดราศีพิจิกนะครับเจ้าชะตาเป็นไพ่10ถ้วยเนี่ยเป็นช่วงของการมีความสุขกับชีวิต happy มีกินมีใช้ ในด้านของภาพรวมเนี่ยไม่ได้บอกว่าจะอู้ฟู่จะร่ำรวยจะโอ้โหสมหวังทุกประการแต่ค่อนข้าง มีความสุขดีนะครับในภาพรวมอาจจะมีความสุขตามอัตภาพก็ได้เลยหมายถึงว่าชีวิต คือราศีพิจิกจะบอกว่ามันเป็นเหมือนคนที่ เรียกว่ามีความสุขทางใจนะครับในภาพรวมเนาะอาจจะเป็นการเกี่ยวข้องกับครอบครัวก็ได้เพราะเป็นไพ่10ถ้วยแบบเนี้ยนะ เป็นการเกี่ยวข้องกับครอบครัวนะครับ ในมุมนึงคือการโฟกัสกับเรื่องของครอบครัวแต่ว่าจะสังเกตว่าคุณติดกับไพ่ The Hermit เนี่ย มันอาจจะเป็นความรู้สึกเติมเต็มในใจเราก็ได้หรือการจบสิ้นอะไรบางอย่างที่ มันมาถึงจุด peak ของมันน่ะเนาะ มันก็เป็นจุดที่แบบพอ The Hermit ขึ้นมาอย่างเงี้ยมันเป็นช่วงของการที่หลายๆคนนะครับราศีพิจิกอยู่คนเดียว หรือไม่ใช่ของการเก็บเนื้อเก็บตัวก็ได้นะครับ แต่จริงๆเนี่ยเป็นไพ่ที่บอกเลยว่ามันน่าจะเป็นไพ่ของครอบครัวไพ่ของคนที่มีความสุข แต่ในมุมนึงคือการไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคนที่ เขามีครอบครัวอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องเป็นความรักก็ได้นะครับหมายถึงว่าเช่นไปเจอเพื่อนฝูงสังคมที่เขามีครอบครัวแต่เราเป็นไพ่ The Hermit คือ เรากลับรู้สึกว่าเอ้ยกูอยู่คนเดียวดีกว่าก็เป็นไปได้นะครับอันนี้ต้องบอกอย่างนี้เพราะว่าจริงๆเนี่ยคือแต่หลายคนถ้าเราไปดูแต่หลายคลิปนะครับพอ10ถ้วยมาโอ้โหดีสุดดีชิบหายวายวอดดี กระจัดกระจายโคตรพ่อโคตรแม่ดวงดีสุดๆแต่ มันติดกับไพ่ Hermit อย่างเงี้ยผมก็ยังให้น้ำหนักว่า คือมันยังมีเกณฑ์ว่า10ถ้วยในที่นี้คือความ peak ความ peak ในเรื่องของความสัมพันธ์ความ peak ในเรื่องของความรู้สึกทางใจ นะครับพอติดกับ Hermit มันทีรู้สึกว่าเฮ้ย เรามีความปลงกับชีวิต ปลงกับเรื่องของความสัมพันธ์ปลงกับเรื่องครอบครัว ทำให้บางครั้งเนี่ยมันอยู่จุดอิ่มตัวของเราอะ พอบอกว่าเฮ้ย บางทีหลายๆคนน่ะพอมีเรื่องครอบครัวมีเรื่องความรักเข้ามาคุณอิ่มตัวแล้วคุณอยู่คนเดียวสบายใจกว่าหรือคุณอาจจะใช้เวลาในช่วงเวลานี้ ไปคุ้นคิดอะไรบางอย่างแต่ทั้งหมดนี้ก็ไม่ใช่เสมอไปบางคนก็คืออาจจะเรียกว่ามีความสุขดีเพียงแต่ว่าพอ The Hermit ขึ้นมาเป็นช่วงที่หลายๆคนนั้นกำลังศึกษาความรู้ก็ได้ หมายความว่าบางคนก็ดีอยู่แล้วไงดวงมันดีมัน happy มีความสุข เนาะแต่บางคนแบบไปฟังแล้วคาดหวังไงเฮ้ยทำไมไม่ดีเลยล่ะก็อาจจะอยู่ในโทนที่ว่าเป็นการ จุดที่มันตกเลข10คือมันจบแล้วมันสุดมันสิ้นสุดตรงนี้แล้วแต่ไม่ได้บอกว่าจะมีปัญหาแยกทางอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าความรู้สึกของเรามันสุดแล้วมันได้เท่านี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอ The Hermit ขึ้นมาบางทีมันอยากอยู่คนเดียวแต่ในมุมนึงคือ The Hermit หมายถึงการ ที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะชอบที่จะปลีกวิเวกทำอะไรเงียบๆคนเดียวนะครับมันอาจจะเป็น moment ที่คุณมีก็ได้ซึ่งบางคนเนี่ยก็จะมีเกณฑ์อยู่กับครอบครัว happy กับครอบครัวหรือมีความสุขดีนะครับแต่ก็มีบาง moment ที่อยากเก็บเนื้อเก็บตัวทำอะไรคนเดียวหรือมีช่วงของการศึกษาหาความรู้ก็ได้เช่นกัน นะ ในมุมหนึ่งคือก็โอเคอะทำได้แล้วก็ดีนะครับการ จัดแจงทำอะไรด้วยตัวเองในช่วงเวลานี้คนราศีพิจิกดีแล้วก็ ถือว่าทำได้นะครับคุณฉลาดคุณเก่งที่จะจัดการตรงนี้ได้นะ ในใจคุณอาจจะมีความลับบางอย่างที่ไม่อยากเปิดเผย ไพ่ The Hermit กับ7ดาบเนี่ยยังเป็นความรู้สึกว่ามันมีความลับอะหรือมีเรื่องลับๆที่บอกใครไม่ได้ นะ หรือบางทีด้วยความมั่นใจ หรือรู้สึกว่าฉันแน่มันอาจจะพลาดได้ นะครับต้องถี่ถ้วนหน่อย แต่เป็นความรู้สึกในใจก็ยังคิดว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ เก็บไว้ในใจอ่ะไม่อยากเปิดเผยและบางทีเนี่ยคนราศีพิจิกอาจจะเก็บตัวเงียบๆไป คิดหาคำตอบ คิดนู่นคิดนี่เพื่อที่จะ เห็นนะว่าเฮ้ยจะยังไงต่อ หรือเลือกที่จะเอายังไงดี นะครับมันจะเป็นอะไรทำนองนี้ได้เหมือนกันเนาะ ในมุมหนึ่งคือการอาจจะมีโปรเจกต์ลับๆหรือคิดโปรเจกต์ที่จะ ทำมันเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่บอกใครแอบซุ่มอยู่ก็เป็นไปได้ นะ ถามว่าในภาพรวมเนี่ยมันมีการเริ่มต้นอยู่ที่ผ่านมาก็ได้นะครับแต่รู้สึกว่ามันยังล้มเหลวอยู่หรือมันยังไม่เข้าเป้า เนาะ ที่ผ่านมามันเป็นช่วงของการที่คนราศีพิจิกเนี่ยเฟลกับชีวิตเฟลกับรู้สึกผิดหวัง บางคนก็ เสียใจนะน้อยใจเสียใจกับที่ผ่านมาเสียใจในการที่ตัดสินใจหรือทำอะไรผิดพลาด เนาะ คราวนี้คนราศีพิจิกเนี่ยจะบอกว่าในด้านของการงานในช่วงเวลานี้นะครับมันค่อนข้างดีในเรื่องของมิตรภาพที่ทำงาน ในภาพรวมนะมิตรภาพที่ทำงานค่อนข้างดีเหมือนอยู่กันเป็นครอบครัวนะครับมีการขยับขยายมีความก้าวหน้า หรือบางคนงานโซเชียลมีเดียก็ได้รับการตอบรับที่ค่อนข้าง เป็นกันเองนะครับไม่ได้บอกว่าค่อนข้างดีแล้วแต่ว่าอาจจะหมายถึงว่าการตอบรับหรือ การ มีมิตรภาพที่ดีนะครับอาจจะมาจากแบบ ลูกเพจ บางคนทำโซเชียลมีเดียเนาะอาจจะจากลูกทีมลูกเพจอะไรอย่างเงี้ยนะก็ถือว่าดี นะ ถือว่าค่อนข้างดีในแง่ของการได้รับการตอบสนอง reaction นะครับ หรือบางคนทำธุรกิจก็เรียกว่ามันก็น่าจะมีเกณฑ์ที่ต้องใช้การประชาสัมพันธ์แล้วดีนะครับไพ่การงานบอกว่ามันดีอยู่นะเหมาะที่จะจับงานเสริมด้วยเนี่ยคนราศีพิจิกเนี่ยควรจะจับงานเสริมนะไพ่บอกเลยว่าทำแล้วมันมีเกณฑ์สำเร็จนะครับมีเกณฑ์สำเร็จเนาะแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะเริ่มโปรเจกต์ใหม่ ทำอะไรใหม่ๆก็ดีอยู่นะครับเหมือนกับลองเริ่มต้นดูนะครับ คนราศีพิจิกจะมีเกณฑ์การวางแผนเรื่องของการงานการมองไปข้างหน้ามีภาพฝันในใจแต่หลายๆครั้งเนี่ยมันยังไม่ได้จังหวะที่จะทำมันสักทีหรือได้แต่คิดคิดคิดแต่ยังไม่ถึงเวลาทำหรือคุณยังไม่ทำมัน เนี่ยมันมีโครงการโปรเจกต์หรือในมุมนึงคือบางทีเราคิดแต่เราไม่รู้จะเอายังไงยังตัดสินใจไม่ถูกว่าจะเริ่มยังไงดี นะครับหรือจะไปทางไหนซ้ายขวาคือยังมึนๆงงๆอ่ะ แต่มีคิดว่าอยากจะทำแบบนี้มีการวางแผนกับชีวิตก็ได้ต่อให้ไม่ใช่เรื่องงานคุณมีการวางแผนชีวิตอยู่หรือการวางแผนทำอะไรสักอย่างก็ได้หรือการมองไปข้างหน้ามองกันว่าจะทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้หรืออยากจะแบบนั้นแบบนี้คิดนู่นคิดนี่เต็มไปหมดแต่ มันเหมือนกับว่าจะเอายังไงจะซ้ายจะขวาจะเริ่มอะไรยังไงเนี่ยเป็นไปได้นะครับเป็นโทนนี้เนาะ จังหวะเรื่องของการเงินจะบอกว่ามันต้อง มันเหมือนกับการเงินคนราศีพิจิกอะพอมีพอกินไปก่อนในช่วงเวลานี้นะครับ ในมุมนึงคือจะได้รับของมีค่านะครับหรือได้รับโชคก็ได้นะ ได้รับของกำนันได้รับของมีค่าเป็นไปได้นะครับแต่ในภาพรวมก็คือพออยู่ได้นะแล้วก็เป็นไพ่ถ้วยเปิดปิดแบบไพ่ถ้วยแบบนี้จะบอกว่าดวงค่อนข้างเป็นโทนกลางๆคือไม่ได้แย่อะไรไม่ดีอะไรซึ่งถ้าเป็นคนค้าขายทำธุรกิจเนี่ยจะบอกว่า ก็ถือว่าพอได้แต่อาจจะไม่ได้หวือหวามากนักนะครับก็ยังพอที่จะเสมอตัวอยู่นะครับถ้าทำธุรกิจเนาะพวกค้าขายร้านค้าทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยยังเสมอตัวไม่ได้ขาดทุนหรือจมทุนอะไรขนาดนั้น นะครับก็ไม่ดีไม่แย่มากนะครับในภาพรวมแต่ว่า ถามว่าภาพรวมดวงก็จะเป็นเรื่องของความรู้สึกทางใจที่ค่อนข้างเติมเต็มนะ เติมเต็มซะมากกว่านะครับ ลูกน้องบริวารนะอาจจะเจอลูกน้องบริวารใหม่ๆเข้ามาแต่ไม่ค่อยถูกชะตาหรือไม่ค่อยชอบเท่าไหร่หรือเรียกว่า มาแล้วไม่ตรงสเปคเรานะครับหมายถึงบางคนอาจจะ เรียกว่า รับสมัครงานหรือต้องการลูกน้องบริวารเพิ่มหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจจะมี ข่าวก็ได้นะครับลูกน้องบริวารใหม่ๆเรื่องราวใหม่ๆของที่ทำงานเข้ามามันก็ยังไม่ค่อยตรงเป้านะไม่ค่อยโอเค เนาะ ด้านของความรักจะบอกว่าคนราศีพิจิกอ่ะมันถ้าโสดจะเจอคนใหม่ๆเข้ามายังคุยกันออนไลน์อยู่แต่ยังไม่ได้คบกันสักขนาดนั้น มันอาจจะมีเกณฑ์ที่ไปไหนมาไหนด้วยกันนะครับหรือคุยกันดูใจกันไปก่อนยังไม่ถึงกับคลิก นะแต่ถ้ามีแฟนอยู่แล้วนะครับจะมี การพูดคุยกันนะซึ่ง ในมุมหนึ่งความสัมพันธ์มันก็ไปได้เรื่อยๆแต่มันยังแบบยังต้องประคับประคองหรือมันยังลุ่มดอนอยู่ในช่วงเวลานี้นะครับมันเหมือนยังเซเซอยู่นะแต่ว่า ในมุมหนึ่งหลายๆคนจะเจอพ่อม่ายนะครับเจอพ่อม่าย เจอคนต่างชาตินะ แล้วก็หลายคู่นะครับมันเหมือนกับอาจจะมีการเดินทางท่องเที่ยวกันการโยกย้ายที่อยู่ก็เป็นไปได้นะครับหรือการในช่วงเวลานี้ความสัมพันธ์มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น แต่ไพ่ The Hermit เนี่ยบางคนอาจจะไม่ได้แบบมีเวลาให้กันเท่าไหร่ในช่วงเวลานี้นะครับจะเป็นทำนองนั้นเนาะ ไพ่บอกเลยว่าคุณใช้ชีวิตกลางคืนมากกว่ารอจังหวะเวลานะครับหรือบางทีอย่างที่บอกว่ามันเป็นเกณฑ์ไปเกี่ยวข้องกับคนที่เขามีแฟนอยู่แล้วนะครับต่อให้ไม่ใช่เรื่องของความรักกับหนึ่งคนรอบตัวเราเนี่ยอาจจะมีแฟนอยู่แล้วก็ได้ เนาะทุกคนคือคนรอบข้างเราทุกคนมีครอบครัวหมด เนาะเราอาจจะไปสูงสิงวุ่นวายในเรื่องครอบครัวของเขาก็ได้นะครับแต่สุดท้ายมันก็เหมือนเราอยู่คนเดียวอะ ได้เนี่ยช่วงของการเรียนศึกษาความรู้นะดีมากนะในช่วงเวลานี้นะครับ ชาวราศีพิจิกนะจะบอกว่าในช่วงเวลานี้นะครับสุขภาพต้องระวังโรคภูมิแพ้ระบบทางเดินหายใจ นะเดือนนี้จะเหมาะกับการ เรียนรู้อะไรใหม่ๆนะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆจะดีมากและหาเวลานั่งสมาธิสวดมนต์นะครับเพื่อเป็นการแก้เคล็ดเสริมดวงชะตาเนาะก็คิดว่าน่าจะประมาณนี้ชาวราศีพิจิกนะครับถ้าฟังแล้วคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์บอกเล่าเรื่องราวของคุณได้นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมช่วยกันกดติดตามช่องเรานะครับแล้วก็อย่าพลาดคลิปของเรานะครับลองฟังไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องไปซีเรียสอะไรนะครับหรือว่าบางทีอาจจะฟังเพลินๆทำงานไปฟังไปได้นะครับไม่จำเป็นต้องเปิดดูเสมอไปนะครับโอเคครับพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ